สวัสดีด้วยคุณอยู่กับเข้ม Maliwat Channel ก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาชีพ hunter กัน teleport hunter ต้องไปพายอนสินะ น้องใส่ธนูเงินไว้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า monster ใน map นั้นมันจะเป็นพวกธาตุไฟซะส่วนใหญ่เนาะ ในเวลาพอดอกมาละ เปลี่ยน hunter แล้ว ว้าว รู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนอาชีพแล้วเนี่ยเก็บเลเวลแถวๆนี้ก็ได้แล้วมั้งเนี่ย ไม่แน่ใจว่า monster นี่ ระดับเลเวลเท่าๆเราแล้วหรือเปล่า แถวป่าไผ่นะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแหล่งลับนี่ไง มันจะยืนแอบอยู่ฮะ พอคลิกปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ มันไม่สนทนาอะไรให้เราเลย ดีมาก ดี มาเปลี่ยน hunter ใช่ ขยับเป็น hunter ได้เลย ไอ้น้องตอบให้โลกสวยนิดนึงนะครับ เราต้องตอบแบบยืนด้วยขาของตัวเองได้อะไรประมาณนี้ หาหนทางด้วยตัวข้าเองเหรอ ไม่ใช่ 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 ต้องถามชาวเมืองหรือเปล่า เดินทางโดยคาฟา ล่า monster โจมตีฮุกจากที่สูง แถบ HP กลายเป็นสีแดงเหรอ เราต้องพูดให้สุภาพสิ มันต้องสุภาพเกินหรือเปล่านะ หนทางที่ดีที่สุดในการแลกเปลี่ยนเหรอ ตั้งห้องสนทนา ผู้ที่กำลังขอ บอกพื้นที่ ล่า monster ให้กับเขา เพราะเราเป็นเส้นทางนักล่านะครับ เราต้องพูดอะไรเกี่ยวกับการล่าไว้เยอะๆ <laughs> จากนั้น ระหว่างทาง เพราะผู้เล่นหลงทาง พาเขาไปเหรอ พาเขาไปมันใจดีไปหรือเปล่า บอกทางก็พอแล้ว ที่กำลังล่า monster และเห็น ผู้เล่น สู้กับบอสเหรอ ช่วยเขาถ้าเขาร้องขอ ต้องช่วยถ้าเขาร้องขอ ถ้าอยู่ดีๆเราไปสังหารนี่เหมือนเราไปแจมเขานะครับ กลับเมืองไม่ได้ครับ เราต้องช่วยถ้าเขาร้องขอ ระหว่างทางกลับท่านพบไอเทมที่มีค่าตกอยู่กับพื้น ก็หาว่าใครเป็นเจ้าของนะ ผ่านด้วย มันให้ทำอะไรต่อเดี๋ยวอ่านไม่ทัน อ๋อ อยู่ห้องด้านขวา ไปกันเลย เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันน่ะ อ้าว ไม่ใช่คนนี้เหรอ อ๋อ นี่คือขวาของเรา ขวาของมันคือซ้ายของเราไง อันนี้แหละห้องนี้มันจะให้เราหาของให้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อไอ้พวกนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าตังค์จะพอไหม เพราะเราขี้เกียจกลับไปแล้ว ท่านชื่อพ่อดอกมะระใช่ไหม ที่จริงชื่อโกโบระนะ ชุดแบท3อัน มีพัด3อัน แวร์3อัน โอเค เช็คราคาของได้ อู้ 1,500 1,500 เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้สุ่ม ผมได้ยินว่ามันจะสุ่ม เอา3 3 1 ผมได้ยินว่ามันต้องสุ่มนะ ทำไมทุกร้านขายเหมือนกันหมดเลย แสดงว่ามันไม่สุ่มแล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ๋อ มันให้ไปปราสาทพายอน โอ้ ลืม save พายอนน่ะ ลืม save พายอนน่ะ แต่วิ่งเอาก็ไวกว่า ซื้อ warp คาฟา สวัสดีเพื่อนๆ โอ้ มีเพื่อนเต็มไปหมดเลย
ด้านบนขวาหลัง
หลังขวาสุดเลยนี่รู้สึกจะไม่ใช่ปะ จำไม่ได้แล้วว่าเปลี่ยนตรงไหนเนี่ย คือมันนานมาแล้วนะ หลายปีมาแล้ว ใช่ไหมอ่ะ ใช่หลังนี้ไหม รู้สึกจะไม่ใช่นะ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ มันหลอกเรา มันหลอกเรา นี่หลังนี้ต่างหาก อ๋อ ไม้ เราไม่ได้ใช้ไม้ นี่อะไรเนี่ย โอ้ย เริ่มทดสอบกันเลย เรียบร้อย อ้าว เหมือน quest นี้มันเอาออกไปแล้วนี่ มันบอกให้จัดการ monster อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคผ่านแล้ว ใช่ มันผ่าน เราผ่านแล้วนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมได้ Necklace of Wisdom มันลัดขั้นตอนให้เราปกติแล้วเราต้องไปยิงไอ้ job test test อะไรของมันอะไอ้มันจะมี monster ที่ชื่อ job test test เราไปยิงผิดชื่ออะไรแบบนี้มันก็จะให้เริ่มใหม่ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องทดสอบแบบนั้นแล้ว มันให้เราผ่านฟรีๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าทางทีมงาน EXE เนี่ยเขาแก้ปัญหาบั๊กไม่ได้ เขาก็เลยตัด quest นี้ออกไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นโชคดีของเรา อย่างนี้เรียกว่าดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ quest ที่ควรจะย่อให้เรากว่านี้คือน่าจะเป็น quest เสกนะครับ ขนาดว่าผมคิดว่าจะเล่นเสกดีหรือเปล่า ผมยังหนักใจเลย คงเป็น quest ที่แบบ โอ้โห ลาก่อน ขี้เกียจเปลี่ยนสุดๆนะครับ มันอาจต้องเก็บหลายๆ job ในการเช่านก วาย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  มันตามมา เจอแล้วนี่ไง นายแอบเราอยู่เรื่อยเลย แล้วทำไมมันวางไฟไว้กลางห้องอย่างนี้ แทนท่านดูดีจริงๆเมื่อใส่ชุดนี้ ใช่ เราดูดีเมื่อใส่ชุดนี้ โอ้ได้ Hunter Bow มาด้วย เอาละ ใส่ของเรามีแค่นี้นะครับ เราไม่ต้องซื้อ Hunter Bow แล้ว ดีใจจังเลย เอโตเช่านกเหรอ เราต้องเก็บ2 job เราต้องเก็บ2 job ถึงจะเช่านกได้ เราต้องมี job level 3เราถึงจะเช่านกได้ โอเค เราลุยกันเลยนะ ถ้างั้นอะ เห็นไหมครับว่าหลอดเลือดเราก็กว้างขึ้น หลอด SP เราก็กว้างขึ้น ว้าว เป็น hunter แล้ว ว้าวได้มาแล้วจ็อบหนึ่ง เราต้องยิงไกลๆนะครับเพราะว่าไอ้นี่เวทแรง จำได้ว่าแม้ว่าเราจะเป็น hunter แล้วเนี่ยแต่เราก็เคยนอนเพราะมันมาแล้ว มีตังพอไหมเนี่ยพอ ค่าเช่านกถ้าจำไม่ผิด 5,000 นะครับ 2,500 <laughs> เรียบร้อยเราได้นกมาแล้วว้าว ก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะครับมาพร้อมนกด้วย โหดีใจจังเลย โอ้ ยังอยากเล่นต่อแต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีคนมายืนตรงนี้ด้วย เรามายืนข้างๆเขาเป็นเพื่อนเขาดีกว่า เขาจะเหงาไหมเราเอา monster มาแบบอยู่เป็นเพื่อนเขาดีไหม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็ลากันไปนะครับเราก็จะไม่เอา monster มาอยู่เป็นเพื่อนเขานะครับเดี๋ยวเขาจะด่าเอายังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีด้วยติดตามเข้ม Maliwat อย่าลืมนะครับชอบเอาไปแชร์บนเฟซเลยแชร์เยอะๆสวัสดีด้วย